มาใหม่ครับเมื่อกี้มันหลุดขอโทษทีเมื่อกี้หลุดครับสายเข้าครับ เมื่อกี้มันหลุดนะครับอุ้ยมาหาแฟนรับแฟนมาใครอยากฟังเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฟังจากบอสโนตตอนนี้ ใครอยากฟังเรื่องดราม่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาฟังจากผมคนเดียวเท่านั้น ห้ามดราม่าห้ามหยังห้ามด่าฉันด้วยฉันจะพูดเรื่องจริงฉันสาบานฉันจะพูดเรื่องจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะฉันอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างคนที่ทำให้ดราม่าคือยายแบมแบม ยายแบมแบมอีกแล้ว ยายแบมแบมตลอดเลย กูเบื่อมากแม่ใหญ่นี้กูจะบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บล็อกอยู่กูรำคาญแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับเจ็บไหมนี่ ว่าเจ็บดอกเจ็บแล้วตอนฉีดยาชา เพื่อความสวยเราต้องทนได้
หมอเป็นเฮ็ดดีดี
นั่นเอาเจ้าบาทเนี่ย
คุณหมอกรวินทำไม่เจ็บค่ะ
นี่เขา
สวยด้วยเยี่ยมด้วย
เรียวยังดีนะครับอย่าเฝ้ากินปลาแดกไปหยังเด้อพี่เอ้ย เมื่อใดขันมันบ่งามเจ้ากับโพดดาผมเลยผมเสียเอิญมาแก้ มาฟังเดี๋ยวนี้เรียกมา เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องผู้หญิงชื่อหนูนาน้องคนนี้เคยอยู่อีสานนครศิลป์ปีแรกเลย น้องคนนี้รู้จักกับบอสโนต ฟัง คุณหมอเสร็จยัง ว่ากูศูนย์ ชอสิมารับแฟนฉันกับว่าได้มารับดอก คลินิกนะครับคลินิกบอสโนต น้องคนนี้ จะเข้าสังกัดที่อีสานนครศรีแล้ว เน็ตไม่ดีพี่น้องมันใส่มันตัดไปใช้ Wi-Fi เมื่อกี้เดี๋ยว ทำยังไงวะ ฉันเบื่อมากกับเน็ต มาฟังฉันค่ะ ยายแบมแบมใช่ไหมทำให้มีดราม่าฉันบอกเลยค่ะยายแบมแบมค่ะ ยายแบมแบมชอบแบบตัดคลิปให้มีดราม่า บริบาเราดอกว่าเราหากินน้ำเหรียญน้ำหยาง ยายบิมแบมอีกแล้วใช่ไหมที่มีดราม่าน้องผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมฟังนะน้องหนูนาน่ะ น้องหนูนาที่เป็นนางเอกระเบียบน่ะเขารู้จักบอสโน้ตแล้วเขามาบอกว่าบอสจำหนูได้ไหมหนูเคยอยู่ในสารนครศรีอ้าวเหรอโน่นเนี่ยอ๋อเรียงลำดับแล้วเออใช่ นางเคยอยู่อีสานนครศรีแต่ว่านางอ่ะไปรับงานนอกงานนอกฉันก็เลยให้นางลง เออฉันนี่แหละให้นางลงน่ะ แต่น้องอ่ะเป็นคนน่ารัก น้องอ่ะเป็นคนน่ารัก น้องอะเป็นคนน่ารักแล้วบิ๊กอะก็เลย น้องมาร้องเพลงนำ น้องมาร้องเพลงพี่โน้ตมาร้องช่วยพี่หน่อย บิ๊กบอกว่ามาร้องเพลงซอยพี่แน่ ทำไมน้องถึงกล้าเข้าไปในไลฟ์สดบอสบิ๊กเพราะว่าอารมณ์นั่นอ่ะเขารู้แล้วว่าเคยเป็นศิลปินของบอสโน้ตบิ๊กก็เลยเอิ้นมา มานี่หน่อย ซ้ำนั่นเนือง ที่บอยสิริชัยพูดว่ามันไม่เหมาะสมเพราะบอยน่ะแซวน้องเพราะบิ๊กน่ะเมา บอยกับเมาแล้ว บอยก็เลยแซวเข้าใจอารมณ์แซวกันบอมันไม่เหมาะสมนะ เอาน้องผู้หญิงมานั่งข้างๆอารมณ์แบบว่ามันบ่เหมาะสมคือแซวน้องเด่นซื่อ ยายแบมแบมก็เลยไปขยี้เข้ามามันไม่เหมาะสม นี่คือเหตุการณ์นี่คือประเด็นเลยคือยายแบมแบม กับไปขยี้เข้ามาไม่เหมาะสม มันก็เลยเป็นทัวร์เป็นดามงดราม่าไม่จ้า ถามข่อยนี่เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถามข่อยนี่ ข่อยหูจักเมื่อละคุณบ่บอกซื่อ โอเคบ่บัดนี้ เนาะเหตุผลที่มันดราม่าเพราะคำว่าไม่เหมาะสมเพราะบอยศิริชัยน่ะแซวน้องบอยศิริชัยแล้วก็เมาแล้วก็ลิ้นรั่วแล้วก็ได้แซวน้องพวกฉันแซวกันเล่นตลอดค่ะ กับบอยกับทุกคนในกวนพวกฉันเป็นคนชอบแซวกัน แบมแบมก็เลยไปตัดคลิปมาลงว่าไม่เหมาะสมเรา FC ก็เลย ไปว่าเขาไลฟ์อยู่เข้ามาในกล้องเขาป้อนกันเนี่ย โอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดฉากหมด ศูนย์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดฉากหมดค่ะ ถามฉันนี่ ขันพวกเจ้าสีทั่วโลกอ่ะต้องด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าไปหาด่าน้องผู้หญิง ฉันก็บ่ฮู้ว่าดราม่าอีหยังกันฉันก็ทักไปเม่นยายสมหญิง ยายเขาดราม่าอีหยังกันสนอก โอเคไปเข้าใจไปบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนเรียกน้องเขาไปเองและน้องเขาก็รู้จักกับบอสโนตบอกกันไปบอกกันมาอ๋อกูจำมึงได้แล้วอีหล่ะกระบางซี มุเจ้าอย่าไปหาดราม่าได้หยัง บอเหมาะสมน่ะเริ่มมาจากแม่ยายแบมแบมค่ะ เอาคำบอกบอยสิริชัยอัน มาเบามาขยี้ค่ะด่ายายแบมแบมค่ะฉันบอกให้เลยค่ะไปด่ายายแบมแบมค่ะเพราะยายแบมแบมไม่ใช่แม่ฉันค่ะไปด่านางเลยค่ะ ศูนย์สนมหนังบอ ธุระอีหยัง ไม่ได้ด่าเด้อจริงๆทุกคนจริงๆเชื่อผมเลยเจ้าเสื้อข่อยเลย หนูหน้ามันกับมีบ่ได้อยู่บ่ ของเขาอยู่แล้ว มันรับงานข่อยก็เลยว่างั้นหนูก็ออกไปรับงานเลยลูกมันนางอยู่อีสานนครศรีนั่งก็ว่าบอสว่าจำหนูได้บอโอ้บัดพ่อไล่เลี้ยงกันแล้วโอ้ยกูจำไงแล้ว ไล่สดอยู่บิ๊กก็ว่านางอะเสียงเพราะบิ๊กก็เลย นางอะไปร้องเพลงซอย ไปร้องเพลงซอยแบบนี้ ด้วยความว่านางอะ นางร้องเพลงเพราะบิ๊กก็เลยมาเขากล้องน้ำไม่สังเกตเหรอนางทำมือแบบนี้นี่ มาเขากล้องน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราจัดฉากมืด เราจัดฉาก แล้วบ่ได้จัดฉากดอกเราก็เอิ้นมาเขากล้องเขาหยังน้ำอยากให้หูจักอยากเห็นบรรยากาศจังสั่นจังสี่เพิ่นก็แล้วงานก็เป็นงานภายในจริงๆงานภายในมาก อันนี้พูดเลย ฉะนั้นค่อนข้างที่จะทุกคนสามารถรั่วได้ เบิ่งตะบอยเสียใช่กับข่อยนี่เปียง ข่อยได้ไปนอนสารคามเจ้าเว้ยดิฉันได้ไปนอนสารคามค่ะเพราะบอยสิริชัยมาล็อกคอฉันไปนอนสารคามจ้ะ เห็นบ่ นั่นล่ะ ถ้าจะดราม่านะคะถ้าจะด่านะคะให้ทัวร์ลงยายแบมแบมค่ะ ยายแบมแบมชอบตัดคลิปไปลงแล้วก็ขยี้ค่ะใช้คำว่าไม่เหมาะสมค่ะฉันด่ายายแบมแบมเลยค่ะเพราะยายแบมไม่ใช่แม่ฉันค่ะ จบ บอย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 มาแล้วน้องซ้ายฉันมาแล้วเพราะว่าข้ามาบ่เหมาะสมมันล่ะ อย่าไปด่าน้องผู้หญิงนะทุกคนนะห้ามไปด่าน้องผู้หญิงนะอันนี้พูดตรงๆนะ ห้ามไปด่าเด้อน้องเขาถือเอิญเขาไปได้พี่น้อง เหมาะสมมันหลับผู้ใหญ่บ้านเพื่อนเราโสด ให้เราเด่นใส่ชีวิตวัยรุ่นแน่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะ สนำหนาเนาะ มูเจ้าคือว่าอันหูจักไปด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย คือว่าด่าเราในเหม็นด่าเราในเปียงว่า บอสทำแบบนี้ไม่ได้นะเป็นเหม็นด่าเราโลดเจ้าข่อยก็ยังด่าเรา เนาะอย่าไปลงทัวร์อย่าทัวร์ไปลงเพื่อนพวกนี้หลายเขาจะประกล้าเขาไก่ศิลปินเฮาเด้ เพิ่นก็น้องกับมากับแม่ตุกระเบียบพุ่นเด้ มากับอันนี้เด้มากับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเขาก็รู้จักบอลโนดน้ำบัดนี้ เขาก็รู้จักข่อยน้ำพี่น้องข่อยนเป็นดราม่าเรื่องนี้หยังกันโอ้ยกูสอนแน่นอน สอนพยาบาลฟินแลนด์แน่นอนโอ้ยมึงกูสิไรดาสำฉ่ำเลยทั่วมาลงกูบัดนี้ คนที่น่าสมควรน่าโดนด่าที่สุดคือแบมแบมค่ะทัวร์ลงแบมแบมค่ะ ฉันพูดเลยค่ะ แบมแบมรับจบค่ะไม่ต้องไปลงคนอื่นค่ะแบมแบมค่ะ ทัวร์ลงแบมแบมดีที่สุดค่ะ เบิ่งความสุขแมน เบิ่งฉันจะบอกให้เลยนะว่านานๆทีที่จะได้มีโอกาสนะมีโอกาสอยู่กับบอยศิริชัยอยู่กับบอสโนตอยู่กับผู้บริหารฟินแลนด์ อันเนี้ยถ้าว่าแบบตรงกันหรือบริยุมกันนี่พี่น้องเวลาพวกเราอยู่ด้วยกันแล้วพวกเรารั่วได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพวกเราดูแลกัน ตู้ข่อยดูแลกันนี่พี่น้อง ตู้ข่อยดูแลกันมูเจ้าอย่าไปโฟกัสหลายว่าผู้นั่นจะนั่นผู้นี้จะนี่มันเป็นงานภายในคนเป็นร้อยคนเป็น30-40 คน เขามี moment เมาแล้วเขาก็อยากแบบโชว์ skill ในการจีบสาวหรือเปล่า ผู้สาวมาไกลๆหรือเปล่ามูเจ้าคือบดาผู้ใหญ่เฟนแลนด์น่ะนะว่าเฮ้ย เมาแล้วค่อยเคี้ยวหำเคี้ยว ด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าด่าคนอื่นเศร้า อันนี้ก็มักไล่สดดีดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฉันบอกอย่าไล่อย่าไล่เวลาฉันจะรั่ว ฮะฉันรั่วมาฉันไปหอมน้องอัพน้องหยังมันก็สิยากอีกฉันเป็น influ ใหญ่ ฉันเป็น influ ใหญ่ฮะภาพลักษณ์ฉันหลุดออกไปบ่ดียังไงบัดนี้ มักไล่สดดีดีบักเบนนี่บัก กูบอกแล้วว่างานภายในบ่ให้ไล่สดบ่ให้ไล่สด สิดาวคักอยู่ ขนาดตาบอยก็ยังบ่ไล่ฉันก็ยังบ่ไล่บักเบนมานี่ไล่สดโลดจนได้บอกว่าเบนหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้พี่ไม่เป็นส่วนตัวใช่ไหมสี่ล่ะถ้าฉันอยากจก น้องอัพน้องยังเฮ็ดจังได โย่ บอสบิ๊กนางอยู่ดีๆผู้หญิงสิมาบอสบิ๊กนางอยู่ดีๆอีหยังเอิ้นเขาเข้ามา พยักนายเขา กูศูนย์ ให้ผู้หญิงเขาใกล้แล้วเนี่ย บัดใกล้ผู้ชายก็ยาก บัดอันใกล้บักเลขานั่นก็ยากด่ามากกันนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเลขาเป็นกันอันนี้ก็บ่หูน้ำดอกเป็นบ่เป็นบ่ไปอยู่น้ำเขา ให้เขาใกล้น้ำแน่ ใกล้ผู้หญิงก็ยากใกล้ผู้ชายก็ยากมึงก็ไปบวชเบียก ไปบวช กูสวน ไปบวชค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชค่ะ ใกล้ผู้ชายก็เป็นเกย์ใกล้ผู้หญิงก็ค่อยเคี้ยว ไปบวช โย่ มันเป็นยังไงก็อารมณ์จังสี่ติสี่เขาชอลิ้วเฮียงมัดปีมัดซาติตื่นขึ้นมาก่อนนอนก็ต้องชอลิ้วเฮียงด้วยตัวเองติ มีเพศสัมพันธ์บ่ได้ติมันบาปติมันเป็นจังได บักเบ้นบักเป็ดนี่ก็มักไล่บิ๊กก็คือการสวน โย ห่วย ซุมอินฟูไง โทรมาหาเขาบังคับให้เขาไปขืนเพชรโน้นตูนวันที่16ฝันไปโลดฉันจะไปขืนฉันบ่ขืนดอก ไว้2 ขวดพะนะ โทรมาหาฉันเพราะว่าฉันไม่คุยกับครูชินจัง ก็เลยให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์โทรมาหาบอสโนตให้บอสโนตไปขึ้น เพชรโนนตูนฉันไม่ขึ้นค่ะฉันเลยต้องขึ้นฉันเป็นอินฟูใหญ่จ้ะกูศูนย์ แมนการตลาดบอสบรุจักตีอีหลีเอิญเขามาน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พยังหนาใส่เขานี่ ขันบ่เอิญเขาไปเพื่อเขาสิเขาไปในไรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอยยังบ่กล้าเขาไปขอยยานมุเจ้าด่าข่อย ถามข่อยนี่ ด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นน่ะ ว่าค่อยเคี้ยว เอิ้นเพื่อนผู้นี้เขามา เมาแล้วเป็นยังไงเมาแล้วอารมณ์แบบยังไงเงี้ยลุยง่ายตี อยากบอกภาษารู้ว่าเป็น คนนี้ยังก่อลุยยังก่อเหรอ โอ้ยบอกภาษารู้ว่าเป็นพี่น้อง สิมาด่ามงด่ามาอีหยัง ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชต้อยไก่ผู้ไส้กับเป็นเกย์ไก่ชะนีกับบ่ได้ไปบวชจ้า อยู่ทั้งฟ้าทั้งสวรรค์พุ่นน่ะ ให้มุเจ้าไปกราบไหว้พุ่นน่ะโตย่างกับเมียเราตัวอาจารย์นั่นอาจารย์นี่น่ะนะ กูสวน ให้เราได้ใส่ชีวิตแน่อย่าไปแย่กับเล่าหลาย ไปด่าแบมแบมค่ะ โย่ ใกล้ฉันกับว่ามากันกับฉันใกล้ผู้นั่นกับมากันกับผู้นี่โอ้ยกูสูนเด้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ยมันชีวิตอยู่ยากคักแท้บักลาเอ้ยไปบวช ไปหาบวชบอกเลขคนผู้น่ะ กูสูน ไม่เหมาะสมหมออะไรเป็นมึงก็จะเหมาะสมผู้ชายผู้หญิงกันก็เหมาะสมบ่เหมาะสมกัน ไก่ผู้ได้กันยาก ให้เราไปบวช ฉันบอกเลยให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชจากมูเจ้าก็หาเขาไปแต่งจังหันให้เรา อีหลีให้เราไปบวช เสื้อฉัน นี่อีโตต้นเรื่องมาแล้วนี่ยายแบมแบมนี่ด่ายายแบมแบมค่ะฉันบอกเลยค่ะคนที่ทำให้มีดราม่าทุกอย่างของโตเกียวคือแบมแบมค่ะ ไปด่าแบมแบมค่ะ ฉันพูดเลยค่ะ แบมแบมค่ะ เพจแบมแบมไม่มีอะไรค่ะนอกจากคลิปดราม่าค่ะ ไปด่าแบมแบมค่ะโอเคไหมคะ เนี่ยน้องเจอกูไก่ผู้ยิ่งกับยากไก่ผู้ไส้กับเป็นเกย์ โอ้ยมันอยู่อย่างชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ยนอนสักวาวอยู่เฮียนเราบอกลากูศูนย์ แหมจะบ่เหมาะสมมาอย่างเขาเอิญเขาไลฟ์สดอยู่ฉันเป็นคนไปบอกเองว่าเศร้าไลฟ์สดได้ไปพี่อยากจกผู้ชายพี่อยากจกน้องอัพน้องหยังฉันเป็นคนอยากไปบอกเองว่าเลิกไลฟ์สดได้แล้วค่ะฉันจะจกค่ะใช่ไหมซี่ บอยสิริชัยกับเมากับย่านรั่วย่านหยางเว่าว่ามวนเศร้าไลฟ์สดซะบักลาพนาบอยกับจงไปบอกว่าเศร้าไลฟ์สดซะบักลาพุ่นแล้ว ศูนย์ ขอบคุณดาวพี่แมวครับ จริง FC อีหลีไปหาลงกันทั่วไปหานันได้ นี่เถินด่าตัวเธอไปตัดคลิปลงเหรอเธอก็ใส่คำบาน ไม่เหมาะสม แบมแบมเธอแหละคือตัวต้นเรื่องเลยค่ะดราม่าค่ะเธออย่าพูดมากค่ะ โย่ แล้วก็ไปน้ำดาเด็กหน่อยน้ำดาน้องผู้หญิงติบัดนี้ อย่าไปหาดาเขาเด้อเขาไม่ได้ผิดเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อเอิญเขาไปในไร่ในหยังเด้อเศร้าเด้อมูเจ้า เขาต้องเฮ็ดโตฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้นะ ฉันน่ะมีโอกาสได้คุยกับแอนอรดีเว้ยกับบอยสิริชัยเว้ยวันที่ฉันไปงานคอนเสิร์ตแอนอ่ะบอกฉันว่าพี่โน้ต ใช้คำนี้เลยนะ ถ้าใครจะมาเป็นบ้าน AB อ่ะต้องมีกฎอยู่อย่างหนึ่ง เรียกว่ากฎเอียง ต้องมีกฎอยู่อย่างหนึ่งคนในบ้าน AB อ่ะเขาจะพูดกันเลยเขาตั้งกันมาเองว่าเราจะไม่ไปด่าเขาจะว่าไปตามด่าผู้นั้นตามด่าผู้นี้เราต้องอยู่ด้วยกันด้วยการ support ศิลปินที่เรารัก เธอไปฟังนะ เฮาอย่าไปให้จังสันเด้อพี่น้องให้ไปหาน้ำด่าคนเดินบ่ดีเด้อพี่น้อง คอยบอกเลย เฮาอย่าไปหาด่าคนเด้อเฮาอย่าไปด่ามาอีหยังเด้อเขามาหักมาหยังศิลปินเฮาศิลปินเฮาได้หูจักคนใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี นี่ฉันสร้างดราม่าให้แบมแบมนี่ฉันบ่ได้ย่านเลยนี่ฉันสร้างดราม่าให้แบมแบมนะคะได้ engage แบมแบมก็จะขึ้นนะคะ เธอว่าฉันดีไหมเห็นไหมนี่แบมแบมต้องขอบคุณบอสโนกนะ แบมแบมต้องขอบคุณบอสโนตนะเพราะว่าบอสโนตสร้างดราม่าให้แบมแบมนะวันนี้นะ นี่ ไปเลยจ้ะนี่เพจแบมแบมจ้ะไปเลยจ้ะ แอนเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแอนหน้าแอนน้องเอียงอะนะ น้องเอียงอะนะน้องหนูหน้าแอนน้องแอนหน้าเขาเป็น ศิลปินของอีสานนครศรีมาก่อน ศิลปินของบอสโนตมาก่อน เขาเป็นศิลปินของอีสานนครศรีของบอสโนตมาก่อนเขาก็เลยว่าบอสจำหนูได้ไหมนั่นก็ดีใจบอสจำหนูได้ไหมจังสันนี่ฉันเลยเล่าให้บิ๊กฟังเอ้ยนางเสียงดีนะบิ๊กจังสันจังสิเขาก็เลยร้องเพลงคู่กันพอเขาร้องเพลงคู่กันบิ๊กเป็นคนชื่นชอบเขาอยู่แล้วว่าบิ๊กเป็นคนชื่นชอบคนที่มีความสามารถบิ๊กไล่สดอยู่บิ๊กเลยพยักหน้าเอิญมานี่ใกล้ๆว่ามานี่มันในไล่ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับโน่นนี่นั่นจัดแจงสุยางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดแจงสุยางด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะอย่าไปด่าน้องเขาค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะโตแสบกูศูนย์ โย่ เข้าใจไปแบบนี้ ศูนย์ ครับลูก